สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่กันในช่อง DINGAMER กันอีกแล้วครับผมเดี๋ยว เราจะมาเล่นโหมดซอมบี้ หรือโหมดปีศาจคู่ละกัน มาเปิดเสียงเพลงไว้เท่านี้พอจบ ให้เอาไประดับยากไปเลย เริ่มเกมเลยครับ ซึ่งตัวที่ผมใช้นั้นเป็นตัวโอไลออนในเล่นในโหมดซอมบี้นี่แหละ ก็ตึงอยู่นะ แหละมั้ง พูดเลยดีนะ AK ไป AK มี skin ปืนด้วย เล่นกันเลย โอเค ผมว่าคลิปน่าจะได้ยินเสียงแหละขี้เกียจอัดใหม่แล้วเนี่ยเฮ้ย ขี้เกียจอัดใหม่อ่ะ เลย เชี่ย เริ่มมาปุ๊บกดได้เลย เดี๋ยวยิง อย่าเลือดโลไม่เอา เลือดห้ามโลเลือดห้ามโล เลือดห้ามโล มีพลังมิเกลอยู่มีพลังมิเกลอยู่ มา เกียดได้ มา เดี๋ยวยิงปืนแล้วเป็นระเบิดเลยเหรอ กดใช้พลังอะไรนะ เลือดเพิ่มเรื่อยๆครับเลือดเพิ่มเรื่อยๆเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเพิ่มอีกเพิ่มอีกเลือดเพิ่มอีก บอกเลยเลือดเด้งรัวๆครับเลือดเด้งรัวๆครับ เลือดเด้งรัวเลือดเด้งรัวๆ skin ปืน AK ด้วยนะ หายละชิปแล้ว กระโดดยิง สวย ดู ตอนนี้มีตังค์อยู่ 3,000 แล้วนะทุกคน มันตึงแต่ว่าโอ้ แตกเลยนั่นน่ะเกือบ ยิงไปเรื่อยๆครับยิงไปเรื่อยๆครับ มี AK ก็ใช้มันเป็นประโยชน์ มี AK ใช้เป็นประโยชน์ เอ้ยตาย ตัดโอเคเกิดได้แล้ว ยิง เกิดมาปุ๊บเฟซหายหมดเลย ตัดต่อบ้างก็ดี เอาปืนเลยดีอะ สองไหม ความเสียหาย200จัดไป เก็บ7ปืนเก็บปืน เอาปืนเลยดีวะ ปืนนี้นะ ปั๊บ สวยหน่อย เชี่ยปืนยี่ห้อเดียวกันด้วย ปืนยี่ห้อเดียวกัน เดี๋ยวยิงให้มันจะซูโลก่อน นั่นไงปืนยี่ห้อเดียวกัน ใช้เป็น AK ยิงดีกว่า เอา AK ดีกว่า เชี่ยมันยังฟื้นได้อีกเลยตายซะเถอะ มาดิ มาดิแปลงร่างเป็นวงได้เรื่อยๆอ่ะมาดิ เป็นลูกแก้วทองคำได้อ่ะ มาดิ เชี่ย ยิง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  มาดิ ตายได้นั่นน่ะนะแต่ไม่ตายครับแต่ไม่ตายครับแต่กระสุนจะหมด กระสุนเกือบหมด เชี่ยเชี่ยเชี่ย ปืนนี้มา ยิงยิงยิง ยิงอีก ยิงไม่โดนเลย ระดับยาก อ่ะ ดู ใช้ AK ยิงนี่แหละเชี่ยแม่ง AK skin ปืนนี่แหละโหดสุด AK skin ปืนยิงไปยิงไปยิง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 ต่อ damage ไปเรื่อยๆต่อมันไปเรื่อยๆต่อมันไปเรื่อยๆครับต่อไปเรื่อยๆ ปืนก่อน เอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยตัวอะไรมาน่ะ โอ้ย ยิง ปรากฏตัวมันงี้เลยหรอโอ้ย เจ็บเด้เฮ้ย เชี่ย เอาเลือดมา เลือดพุ่งให้น้อยเกิน เชี่ยฆ่าไปก็18ตัวโคตรตึง โอ้ตาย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 อ่ะ เกิดได้แล้วเกิดได้แล้ว สวย ยังไม่ตายอีกเลย สวย มันมีแบบกระสุนไม่มีบรรจุได้ไหมเนี่ยเฮ้ย มีกระสุนไม่มีบรรจุไหมฮะ บอสปะ พยาบาลเร็วขึ้นเนอะ ลดการกระจายตัวของกระสุนจัดไป วิ่งเลยวิ่ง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  วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยทุกคน จะ มาขวางทำไม ไว้ ผมจะใช้ปืนนี้ยิง ยิงหัวนะ ไอ้เชี่ย เดี๋ยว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  มันเยอะจังวะ ยิงโดนมั้ยเนี่ย โอเค ยิงโดนยิงโดนสอด damage โดนอยู่สอด damage โดนอยู่ เอาปืนนี่ดีกว่า AK นี่แหละมันจะ คิวได้ไหมสวย คิวได้หนึ่งตัว คิวได้ตัวนึงถือว่าดี เสีย โอ้ game over เลย โอ้ แตก ฆ่าไป99ตัวของตึงจริง จบคลิปแล้ว ไปละ
Check it out.